สวัสดีครับมาเรามาเข้าตอกนะครับวันนี้เป็นงานก้านลานผสมติวไม้ไผ่นะครับ เราจะวางแบบ วางสลับเส้นนะครับ จับใส่เข้าไปเลยนะครับ ไม้ไผ่ก้านลานไม้ไผ่ก้านลานนะครับผสมกันไปนะครับ เป็นวางแบบสลับเส้นนะครับ เด็ดไม่เด็ดเดี๋ยวรอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไปเทสดูนะครับ ก็ใส่แบบสลับเส้นไปเลยนะครับ ก็จัดใส่ไปแบบนี้เลยนะครับ วางสลับกันไปนะครับ ด้วยการเลยนะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ใบเล็กๆนะครับผมชอบใบเล็กๆนะครับเสียงมันจะได้ละเอียดละเอียดนะครับ ก็แบบนี้ได้การแน่นอนนะครับ โอเค ดัดสักหน่อยนะครับ ติวไม้ไผ่มันจะงุ้มหน่อยนะครับเราต้องดัดออกหน่อย ปลายงุ้มนะครับไม้ไผ่ จะชอบปลายงุ้มๆนะครับ ดัดให้มันบานออกมาหน่อย แหมเสียงได้การมาแล้ว โอเครับนะครับ ชั้นที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอใส่ชั้นที่สองนะ เข้าอันที่หนึ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ ชั้นแรกเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวมาต่อชั้นที่สองกันนะ เท่ากันหรือยังนะดูหน่อย เท่ากันแล้วนะครับ